สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาเก็บดอกขจร ไปทอดใส่ไข่เนาะ ไปทอดไข่เนาะ ขจรทอดไข่นะคะ เดี๋ยวกูรูจะทำ แต่ว่าตอนทำคงไม่เห็นเนาะ เพราะกูรูมันยุ่งยากอะไรหลายอย่าง กูรูก็เลยทำเสร็จ ได้แต่พูดว่าจะเอาไปทอดใส่ไข่เนาะ ก็แค่นี้นะคะ ดอกขจรของกูรูเนี่ย ขายประจำเลยนะคะ บางครั้งมันก็เป็นช่อใหญ่ๆ นะคะ ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ แต่ว่ากูรูก็เก็บบ่อยขายบ่อยแล้วนะคะ มันกำลังตูมๆ ก็มีอยู่นะคะ นี่ค่ะ กำลังตูมยังไม่บานก็มี กูรูก็เก็บขายอยู่ประจำนะคะ ก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ตรงนี้มันจะดอกบ่อยกว่าที่อยู่ในสวนเนาะ อันนี้มันอยู่ข้างบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า ไปทางโน้นมันก็คงจะมี มันก็จะมีทั่วไปเนาะ นี่กูรูก็จะเก็บแค่ตรงนี้ เอาไปทอดไข่เนาะ เอาไปชุบไข่ทอด <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ ขจรชุบไข่ทอดเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกสลิดเนาะ แต่ดอกสลิดมันมีสองแบบเนาะ อย่างดอกเล็ก เขาเรียกว่าสลิดบ้าน สลิดป่านะ มันจะเป็นดอกเล็กเนาะ อันนี้สลิดใหญ่ก็คือดอกขจรนะคะ พี่น้อง หอมมากๆ ทอดไข่ก็อร่อยหวาน หวานหอม หรือเอาไปแกงส้มแกงเลียง ทำอะไรก็ได้ทุกอย่างนะคะ นึ่งจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปทางโน้นก็คงจะมีอยู่เนาะ กูรูก็นั่งทำอยู่ตรงนี้ เพราะว่าจะเก็บตรงนี้นะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ